ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ คนทุกคนต้องทำแล้ว บูชาเทวดาประจำตัว เสริมฤทธิ์ ขออะไรยิ่งสมหวัง การบูชาเทวดาก็เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ที่เราต้องทำการปฏิบัติบูชา ด้วยการสร้างคุณงามความดีให้มากๆ ภายหลังการทำบุญใดๆ แล้วก็ต้องทำการเชื่อมบุญไปให้ท่าน โดยเมื่อขณะที่กรวดน้ำ ให้ตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศบุญให้ท่าน ด้วยประโยคอุทิศบุญที่ว่า อิทัง สัพพเทวานัง โหตุ สุขิตา โหตุ สัพเพ เทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข เมื่อทำการเชื่อมบุญให้เทวดาได้รับบุญนั้นไปแล้ว เทวดาก็จะทำความรู้จักกับผู้ที่ทำบุญอุทิศไปให้ เวลาที่เราเกิดเรื่องราวเดือดร้อน ในทางใดก็ตาม ท่านก็จะมาช่วยเราได้แน่นอน และถ้าอยากจะพิสูจน์ว่าจะพบกับประสบการณ์ของการอวยพรให้คุณของเทวดาเหล่านั้น เราต้องทำเหตุให้ถูกตรงกับผลด้วย ในที่นี้หมายถึง การพัฒนาจิตให้มีคุณธรรม เช่นเดียวกับเทวดา คือเรายังต้องคงความมีศีลธรรม มีความประพฤติ ละอายชั่วกลัวบาป หรือเรียกว่า หิริโอตปะ มีกายวาจา ใจ เป็นอุโบสถศีล อยู่เป็นปกติทุกขณะ มีสภาวะของจิตที่ดี ใสสะอาด ผู้ที่มีพฤติกรรมได้ถูกตรงตามนี้แล้ว การพบเห็นเทวดาประจำตัว หรือเทวดาในที่อื่นใด ย่อมเกิดขึ้นได้ และท่านก็จะอำนวยพรให้ประสบความสุข ความสำเร็จได้เช่นกัน ครูบาอาจารย์ ท่านได้เมตตาบอกไว้ว่า ในแต่ละคนนั้น จะมีเทวดาคอยคุ้มครอง อยู่ คือเทวดาเหล่านี้ จะคอยช่วยปกปักรักษาและดูแล ดวงชะตาของเรา ให้อยู่อย่างเป็นปกติสุข โดยเทวดาประจำวันเกิด จะมีชื่อเรียก ต่างกันตามวันของคนได้แก่ ในวันอาทิตย์ มีนามว่า ระวิเทพ เปรียบเสมือน พระอาทิตย์ วันจันทร์ มีนามว่า จันทเทพ เปรียบเสมือนพระจันทร์ วันอังคาร มีนามว่า กุมมเทพ เปรียบเสมือนพระอังคาร วันพุธกลางคืน มีนามว่า อสุริทราหุเทพ เปรียบเสมือนพระราหู วันพุธเวลากลางวัน มีนามว่า วุรเทพ เปรียบเสมือนพระพุธ วันพฤหัส มีนามว่า ครุเทพ เปรียบเสมือนพระฤหัส และพระครุ วันศุกร์ มีนามว่า สุกเทพ เปรียบเสมือนพระศุกร์ และวันเสาร์มีนามว่า สุรเทพ เปรียบเสมือนพระเสาร์ หากใครไม่เคยกราบไหว้ เทวดาประจำวันเกิด ก็ขอให้น้อมจิตตั้งมั่น ระลึกถึง พระคุณของเทวดาผู้เป็นผู้คุ้มครองชีวิต ขอให้เชื่อในสิ่งที่ท่านทำ ว่าเป็นการกระทำที่ดีแล้ว เอาจิตใจที่เป็นกุศล บริสุทธิ์ เป็นที่ตั้ง และกล่าวสวดมนต์บูชาเทวดาว่า โยสัพพะภยันตรายา มัง อดุรักขันตุ ตัง คุณวันตัง ชตาเทวัง อาทาเรนะ วันทามิ แล้วจึงก้มลงกราบ ครั้งที่แปด ภายในใจ ตั้งจิตมั่น อธิษฐานเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคล แก่ตัวเราเองว่า ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในวันนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ แด่เทวดา ประจำวันเกิดของข้าพเจ้า จากนั้นท่านผู้ฟังก็เอ่ยชื่อเทวดาประจำวันเกิดของเรา ขอให้องค์เทวดา จงมีความสุข อยู่ในวิมานของท่าน ตามแต่บุญญาริกาของท่าน ขอให้เทวดา ช่วยปกปักรักษา ดลบันดาล ให้ดวงชะตา ของข้าพเจ้า มีความเจริญรุ่งเรือง ในทุกที่ ทุกสถาน ทุกกาล ทุกเมื่อด้วยเถิด ด้วยเทวดานั้น มีร่างเป็นกายทิพย์ ท่านจึงไม่อาจทำบุญทำกุศลได้ เพราะไม่มีกายเนื้อ การที่ท่านมีกายทิพย์ และมีสุขอยู่ในเทวโลก เพราะเมื่อครั้นเป็นมนุษย์ได้บำเพ็ญความงามความดี มากมายพอ จึงได้ไปเกิดเป็นเทวดา ในทางกลับกัน เทวดานั้นถือว่ามนุษย์มีสถานะที่สูงกว่าเทวดา ตรงที่ มนุษย์สามารถทำความดี ทำบุญแต่งเพิ่มได้ ขณะที่เทวดา ทำบุญเพิ่มไม่ได้ การที่เราสวดมนต์ระลึกถึงบุญคุณของเทวดา และอุทิศบุญไปให้ท่าน จึงถือได้ว่าเป็นการช่วยเหลือเทวดาอย่างสูง เมื่อเราอุทิศบุญให้ท่าน ดำรงตนอยู่ในศีลในธรรม เหล่าเทวดาก็จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนค้ำจุนให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า พบกับความเป็นสิริมงคลอื่นๆอีกมากมาย ข้าพเจ้า น้อมกราบคติธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งขอบพระคุณ ท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล มาณโอกาสนี้ด้วย และขออนุโมทนาบุญ กับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ